ครับเชิญครับผมอยู่ในรายการแล้วครับ
เออสวัสดีค่ะ จากฮ่องกงนะคะ
อ่าฮ่องกงครับเชิญครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ยี่สิบปีแล้วนะทำงานน่ะส่งเงินไปให้คนทางบ้าน ถ้าไม่มีเราอ่ะทางบ้านก็ลำบาก เราอยู่ทางนี้ยังหาได้อย่างไม่ขี้เกียจอ่ะ ถ้าเราขยันมากๆนะทำสองกะก็ได้เป็นแสนนะทำงานความสะอาดนี่แหละสิบหก
ครับ
อืม
ชั่วโมงอ่ะวันวิ่งสู้งาน
มาอืม
กวาดถนนก็กวาดตอนนี้สวัสดิการเขาดีมากเลยคนไทยมาอยู่ที่นี่ก็รวยๆกันเยอะๆแยะๆ
อืม
อ่า
เลยทางอีสานเนี่ยปีนี้เราอายุหกสิบห้าแล้วนะแต่
ครับ
อ๋อครับผม
เราก็ยังทำงานได้สบายๆ แล้วทีนี้เราก็อยากสนับสนุนเอาใจช่วยอยากช่วยน้องๆที่เมืองไทยอ่ะ
ครับ
ถ้าเราส่งเงินไปช่วยพวกเขาแล้วมันจะมีอ่ะมีบัตรประวัติไหมอ่ะ
คนในประเทศเขายังโอนช่วยกันเลย
เรากลัว
จริงๆท่อน้ำเลี้ยงหลักของม็อบก็มาจากต่างประเทศนี่แหละครับอ่า
แล้วทีนี้ถ้าเราเข้าเมืองไทยไปเนี่ย
เออ
เรากลัวว่าเวลาเราเข้าประเทศไปเนี่ยมันจะล็อกตัวเราเพราะว่า
อ่ะเดี๋ยว
อ๋อไม่มีไม่มี
พูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มี
ตรงๆเลยนะลูก
ผมแนะนำให้โอนเงินไปให้ลูกหลานนะให้เขาเอาไปยื่นใส่มือให้เลยนะ
ไม่ได้เลยที่บ้านเนี่ยเสื้อเหลืองหมดเลย
อ
อ่าชิบหายละ
ยิ่งลูกสาวเนี่ยจบนิด้า
ายอาย
อ่าอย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 ่า
มาเนี่ย โอ้โหกัดกับเราประจำลูกสาวนี่เขามีงานที่การงานดีมากเขาจบนิด้านะปริญญาโทนะ
โอ้โ
โอ
แต่โทษ
ห
้
ทีน่ะเขาพูดกับเรานะแต่ละคำเออนิด้านี่แหละตัวดีบอกลูกบอกหลานอย่าให้เรียนเลยนะ
เป็นสลิมแน่นอนจบดีด้าหรือ <laughs>
ร้องไห้เลยลูกสาวว่าเราอ่ะไม่กตัญญูแผ่นดินน่ะเราถามว่าเก๋
โอ้ โห
เราเราถามว่าลูกโตมาได้ยังไงแม่มึงอ่ะเลี้ยงมึงสองคนมานะทำงานตกระกำลำบากมึงก็เห็นอยู่มึงเคยไปเอาเงินเสด็จพ่อมึงสักบาทมาไหม
แต่เสร็จ แต่เสียไปกตัญญูแผ่นดินเออ
กูเคยขอเงินพ่อมึงได้สัก
เออ
ไอ้เหี้ยไม่กตัญญูพ่อแม่ไปกตัญญูแผ่นดินเอ๊ะมันยังไง
บาทไหม กตัญญูในหลวงเขาว่าเรา
เออ
เออ
เนรคุณ
ไม่เคยมาช่วยสักบาท
เราเนรคุณตรงไหนเราส่งเงินเลี้ยงยายเขาก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเราอุปถัมภ์ค้ำชูหมดพี่น้องโคนเงาสักการะทุกคนเราอุปถัมภ์หมดเราพอพูดคำนี้อึ้งไปเลยนะเขาไม่ตอบไม่พูดกับเราตั้งหกเดือนน่ะที่ไม่ติดต่อกันน่ะโตมายังไงพวกหนูโตมายังไงแม่ใช่ไหมหาเลี้ยงให้ไม่สบายป้อนข้าวป้อนน้ำทุกอย่างแม่ทำให้หมดในหลวงมึงทำให้มึงหรือเปล่า
เออ
โอ้โห สุดยอดเลยประโยคนี้
เยี่ยมเยี่ยม
ในหลวงทำให้มึงหรือเปล่าไปขอเงินในหลวงมึงสักบาทมาเรียนหนังสือหรือเปล่า
โอ
เอ
พวกเรา
้
อ
โอ้หกเดือนนะเขาไม่พูดกับฉันน่ะหกเดือนก็หกเดือนร้องไห้ทุกวันเลยร้องไห้ที่ว่าลูกเราทำไมไม่กตัญญูต่อเราที่นี่ฉันไม่เอาเงินลูกใช้เลยนะบอกไม่ต้องให้แม่แม่ไม่เอาแ
อืม
ครับ
ม่หาได้เดือนเป็นแสนแล้วทีแรกก็กะว่าเออจะเกษียณแล้วอยากกลับบ้านเพราะอายุมากแล้วเนาะเพราะเขาก็บอกแม่อย่าทำเลยอยู่คนเดียวเดี๋ยวไม่สบายเจ็บป่วยทำยังไงเราก็บอกว่าอุ้ยถ้าเราไปอยู่เมืองไทยเราจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าปกติไหนจะเล่าให้ฟังสมัยก่อนฉันขายของอยู่หน้าโรงงานขายดีมากเลี้ยงคนตั้งยี่สิบชีวิตนะทำมาหากินนะแต่เสียภาษีชิบหายเลยภาษีป้ายภาษีอนามัยภาษีขยะโคตรพ่อโคตรแม่ง
ครับ ครับ อืม ขายน้ำส้มมันยังไปเรียกเก็บภาษีเขา
แล้วเสียเดือนสองสามพันอ่ะภาษีอ่ะอ๋อขายของแขกแกงจืดเลือดหมูหน้าโรงงานนะป้ายแดงๆอันเดียวเล็กๆอ่ะมันเก็บภาษีเออประหลัดมากินที่ร้านประจำนี่ดังมากเพราะว่าเราพอดีหน้าตาเราก็ดีใช่ไหมเราก็ปากจัด
มันยังมาเก็บภาษีกูอีก ครับ
อ้าว
เราก็พูดเก่งไง
อย่าไปบอกเขาก็ละเอียดขนาดนั้นนี่
อืมไม่มีใครรู้จักเราหรอกหาเราไม่เจอหรอกเรามาฮ่องกงตั้งยี่สิบปีแล้ว
เดี๋ยวคนเขาตามไปดู อ๋ออยู่ฮ่องกงแล้วนะครับใช้
อ๋อครับผม
เดี๋ยวจะบอกว่าที่นี่นะพูดก็พูดนะมันเหมือนกับฟ้ากับดินน่ะที่เนี่ยคนทุกวันนี้เขาฉีดวัคซีนนะเธอรู้ไหมเขาเดินเข้าไปฉีดกันเลยก็มีแต่แรงจูงใจมีการจับฉลากอีกนะ
โอ้โห
ให้บ้านให้เงินห้าล้านให้นู่นให้นี่ชักจูงให้คนมาฉีดวัคซีนอ่ะแล้วก็มีตัวเลือกให้หลายตัวเขาไม่ได้แบบเมืองไทย
โอ้โห ครับ
อืม
เมืองไทยมึงแม่งบังคับให้คนไปตายแม่งให้เป็นหนูทดลองเดินทางนะจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งใช้เวลานิดเดียวถ้าเป็นเมืองไทยนะครึ่งวันยังไม่ถึงอ่ะที่นี่รถใต้ดินก็จะเชื่อมต่อกันไปหมดรอบเกาะเลยทางเหนือใต้ออกตกเขาจะเชื่อมกันไปหมดรถเมล์ก็มีสวัสดิการก็ดีโอ้รถนั่งสบายรถ
อืม
อืมอืม
แอร์เนาะ
ครับ
เมืองไทยแม่งรถก็ร้อนคนก็มาเบียดกันห้อยโหนเบียดกันโอ้ยเรายังทำใจไม่ได้เลยอ่ะ
นั่งรถเมล์ไปทำงาน หมดแรงก่อนถึงให้ทำงาน
เราก็ยังบอกว่าเออคนที่โชคดีได้มาอยู่ที่นี่เราจะสละสิทธิ์ไหมเราก็คิดอยู่นะแต่ก็เหนื่อยอ่ะเออสิบหกชั่วโมงนะเธอต่อวันน่ะแล้วก็ตากแดดตากลมนะคือเราอดทนเพื่อเงินไง
อืม
ครับ
คนหนีวีก็เยอะนะ
ครับ
คนหนีวีก็มีกวาดถนนนะสองกาได้เป็นแสนน่ะ
อืม โอ้
โอ้โห
<laughs>
เอาวันนี้เอาแค่นี้เนาะ
จ้าขอบคุณมากนะคะคุณทอง
ครับสวัสดี
ครับ
เอาใจช่วย
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
นะคะ
ครับอืม
ครับ
ขอให้โชคดีโชคดีรักษาสุขภาพค่ะสวัสดี
เช่นกันครับ
ครับอืม
ค่ะ
ผม